ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรอบแม่น้ำครับผมว่าจะได้กี่ตัวกัน เดี๋ยวมาเบื้องหลังนี่ปืนปลาข้อกับเขาไปว่าว่ามือนี้สีเขาว่าพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมน้ำกันครับผม โอ้น้ำขึ้นเยอะครับ น้ำขึ้นไหลมันท่วมแล้วบ่ ปกปกไว้พูดเป็นปลาขึ้นมาบ้าน รอบ มีปลาเขาบ่วะ น่าจะมีปลาเข้าอะครับ นั่นบ่ เนี่ย เห็นตูดมันกระโดดกระทุ้งขึ้นนี่พี่น้อง ว่าเราไม่ได้ใส่จมไว้ เหมือนมีปลาลอยต่ำขึ้นนะนะเนี่ยลักษณะนี่พี่น้อง มีตัวละตัวนึงละปะอะ แม่นบ่ นักนักบ่ แม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีแม่นแม่นแม่น มากี่ตัวกัน ปลาอะไรนั้น โอ้โห ช่อนแม่น้ำ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ โอ้ มาแล้ว หนึ่งแต้มงามๆ นี่ มากันแล้ว ช่อน แต่เลียวๆดำๆนะครับปลาแม่น้ำ ไม่เหมือนปลาบ่อที่เราดักประจำ โอเคครับผมวันนี้ โอ้นี่แหละก็คือผลงานของเรา ตัวก็ประมาณจะครึ่งโลได้ครับผมเจ็ดขีดอยู่โอเคครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกหลังหนึ่งเผื่อมันเข้าครับผม มาพี่น้อง เมื่อกี้เรา ดูรอบปลาช่อนฝั่งนู้นไปแล้วเดี๋ยวมาดูรอบฝั่งนี้กัน นี่ปลาเขาบ่ น้ำขึ้นครับ แม่น้ำท่วมรอบแล้วเมื่อวาน ไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ครับ ปลาบ่อู้ เหมือนจะมีรอยดันครับ มีตัวเข้าแล้วแบบนี้ แม่นบ่ นี่ต้องมีเห็นวิ่งวิ่งติงๆอยู่นะ โอ้มีครับมีมีมี อือหือ โอ้ ปลาไอบู ไอโดเล็กเรียบร้อยครับ ปลาบูสองตัว ตะเพียนหางทอง หมดเชือกครับ มา เข้า เยี่ยม <laughs> ชะโดเล็ก ปลาบู ตะเพียน ตะกับครับ หมันหมัน ชะโด เรียบร้อยน้ำท่วม ปลาบูปลาบูนี่อยู่ได้ครับ ตะกับแล้วก็อันนี้โอเคครับผม หมันหมานเหมือนเดิม